วันนี้เป็นครั้งที่60นะครับ60ตรงกับวันที่8มกราคม2569ของข้าพเจ้านายการธนวัฒน์264ขอเปล่งวาจาสัตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระเข้ามาติเทระเจ้าองคง์หลวงปู่สมเ,เด็จดุลปุ่มปุเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสัตยายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตรายัยครูบาอาจารย์และเทพทวดทั้งหลายโปรดจันาดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต่อไปบทสวดชุนเทวดาสามันตาจักวาเรสุอตราข้าจันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาศุนันตุสคโปคาทางสักเคการเมจรูปเปคิริสิกระตาเตเจตตาลิเขวิมานี ทีเปรตเถจะฆาเมตารู้ว่านะคะเนเคห่วัตถุมหิเขเตภุมมาเจนตุเทวาชลธารวิสเมยะการธัปนาคาติถันตาสันติเกยามุนีว่จะนังสารทเมตุนันตุธรรมมัสสวัตุนันตุธรรมมัสวนากาโลอายามพัทันตาธรรมมัสวนากาโลอายามพัทันตาธรรมมัสวนากาโลอายามพัทันตาบทส่วนน้มังกรสิ่ทีคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญงพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวดทิเมหตุสัพปทานนัตถิเมสานังอัญญงธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวดทิเมหตุสัพปทานนัตถิเมสานังอัญญงสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวดทิเมหตุสัพปทานบทสวดมหาการุณิกูนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโทอธายะสัพพานินางปูเรตวาปานมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตัวสัพพุปถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปูเรตวาปานมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตุวสัพพุปถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปูเรตวาปานมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปถวาบทส่วนมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกลางสัมมยังพระวาสเกสูวิหารติกะปิรละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัเตหีพิขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจโรกะาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปรตตาหวนติพระควันตังทัศนายาพิขุสังคจะอาทโคสจะตุนังสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตถะหสีอยังขวพระควาสเกสูวิหารติกะปีรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมเตหีพิขุสเตหี สพีเหวะอระหันเตหีทัศหีจาลูก,กทาตุหีเทวตาเยปูเยนะสันนิปปติตาหุนติพระขวันต่างทัศนายาพิขุสังคจัยันนูนะมนยามปีเยนะพระขวาเตนอนุปสังกเมยามาอุปรสังกมิตาวาพระขวตัตตสันติเ,เกีปจจกขาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพาวาปุริโสสมัญทตังวาพาหังภาษาเรยาภาษาริตังวาพาหังสัมมินเชยยเอวเว เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวเสสุอันตรหิตาพระคโตบุรโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระคัมมันตาภิวาเทตาวาเอกมันตังกะถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตตตภาอิมังธรรมะสัมยังทักิตายิวะปรัยสังคันติ อัตโครปาราเทวตาภควโตสันนิเกมังคาถัางอาาสีตัตระพิขโบสมาทางสุติตังอัตโนชุมากังสุสารถีวะเนตาดิขะเหตวาอินรานิละขัน,นติมัทิตาติอัตโครปาราเทวตาภควโตสันนิเกมังคาถัางอาาสีเฉตวาขีรังเฉตวาปาลีคังอินทขีรังโอหะจาเมชาเตสุจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาตโคปราเทวตาพักวัตสานิเกมังคาถาังอาภาสิเยเกจิพุทธังสนานังคตาเสนาเตคมีสันติอปายาปูมิงปหายะมานุสังเทหังไวยวกายอย่างปริปรสันติติอาตโคพระวาพิขัวมันเตเียเยปุเยนะพิคเวทศส,สุโรกทาสุสุเทวตาสานิเปตาหนติตถาคาตังทัศนายะพิขูสังคันจายเยปิเตพิคเวเห,เหสุงอาติตมัทานาอรหันตัวสัมมาสมุทาเตสัม,สมปีพระวันตานางเอตตปรมมายบาเทวตาสันิเปตาเห,เหสุงเสถาปีไมหังเอะตได หีเอปิเตพิฆเวพิสันติอนาคตมัฏฐานาอรหันโตอรหันตอรหันโตสามมาสบุตธาเตสสามปีพระขันตานางเอตปรมายวเทวตาสันิปปติตาภวิสันติเฉยถาปีมาหังเอตระหีอาจิกิสามิพิฆเวเทวกายังนามานิกิติสามิพิฆเวเทวกายังนามานิเทศิสามิพิฆเวเทวกายังนามานิตังสุณธาตุสุกังวะนาสิกโรถาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโกเตพิ โอ้พระวตตัวประจัก์สุตรพระวาอิตัทโวจัรสีโรกามนุกัสสามิยะถาภูมิมาตัทสศิตาเยสิตาคีรีบขับปรังปะหิตาสมาหิตาภูทูสีหาวสสลีนาลุมหังสาภิสังพุโนโอธาตมนาสาสุทาวิปัสสนาวิลาพิญโยปันจสเตยัตวาวเนกาปิลวัทเวตัตัวมันตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจัตตปมะการุงสุทวาพุทธศาสนนัง เตสัมปาตัวระหูญานังอมนุสสานัทสนังอเปเกสตัมมาตะุงสหสังอัทาสตารังสหสตาริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานัมัทสุขอเปเกนันตัมมาตะขงที่สาสภาพุตตาอหูตันจสะพังภิญญายะวะวะกิตตมานะจักขุมาตตตัวมันตัวมันตยิสัทธาสาวะเกสตเนรัตเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเยวูหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปสฺโส สัตหะสัตตสหัสสาวยขาปุมากาปิลวัวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทมมนาภิกามุงพิกุนังสมิต <ée> ติงวานังชะสหัสสาเหมาวตายะขานานัตตะวันนิโนยิีิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทมมนาภิกามุงพิกุนังสมิตติงวันังสาตาขีราติสหัสสายขานานัตตะวันนิโนยิีิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทมมนาภิกามุงพิกุนังสมิตติงวานัง อิเจเตโสราสสหาสายขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสศินโนโมทมานาภิกขามุงพิขวนังสมิตติวะนังเวสามิตาปัญจสตายขานานตตะวันิโนอิท hey. ิมัโตชุติมันโตวันนวันโตยัสศินโนโมทามานาภิกขามุงพิขวนังสมิตติวะนังกุมพิโรราชกะหิโกเบปุลสานิเวสานังพิโยนังสตะสหัสังยขานังปยุรุปาสติกุมพิโรราชกะหิโกสุปะัะสมิตติวะนัง ปุริมันจาที่สังราชทัตตรถโถปัสสาสติคัตตานาังอธิปติมหาราชายสัติโสพุทธปิตาสาภาวน์ท่านนามามาพลาอิทิมัตัวชุติมันตวันนะวันตัวยสัสินโมทุมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวานังทักกินันจะที่สังราชวิรุฬหนตปัสสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัติโสพุทธปิตาสาภาวน์ท่านนามามาพลาอิทิมัตัวชุติมันตวันนะวันตัวยสัสินโนมวัฒมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวะนัง ปัจจิมันจะที่สังราชาวิรรปขวตัสสาาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายศติโสอุตตะปิตาสาภาวนทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะศสิโนโมทมานาพิการมุงพี่ขุนัางสมิติงว่านังอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตัสสาาสติยะขานังอาธิปฏิมหาราชายศติโสพุตตะปิตาสาภาวนทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะศสิโนโมทมานาพิการมุงพี่ขุนัางสมิติงว่านัง กุรีมาทิสังทัตตาทัโถทักขีเนนะวิรุษหกโวปะจิเนนะวิรุษปะโขจตุโรตุโกรูตรังที่สังสัตตารโตรเตมหาราชาสมันตาจตุรทิสานทัธรรมมาทัตรมาณาถังสุวเนกาปิทเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูบัญจานิกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิภูจาวิภูตัวสหจัตธโนกรรมมัจเศตัวจะกินนุขันทุนิขันทุจัปนาโทบุมัญโยจัดเทวสุตัวจัตมาตลิจตเตเสโนจัคันทะพโหนโรราชาเชโนสัพโว อาคูปัญจติโคเจวติพารุสุยมัจฉาเอเตจันเนจราชาโนขันทภาสาราชุภิโมธมานำพิการมงพิกูนาสมิติวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสตาจกากัมพรสราอาคูปยาคาสยติภิยามุนาทตรลธาจากอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาคสุปคัสสมิติวนังเยขนาราเชสาสารันติทิพาทิจาปักขิวิถือจากขูเวหายาสาเตวันมัชปตาจิตราสุปนยติเตสนามัง อภัยญนตธาณาราชานามาสิสุปันนตโตเขียมากาสศิพุทโธสนาหีวาจ่าหิวปะหนตานาคาสุปันนาสานมาการสูพุทธังชิตาวชินหัตเทนะสมุทธาสุราสิตาพาตโรวาทเสตยิมันโตยัสสิโนการละันชามหาพิสมาอนุษาอสุราธานเวขษาเวปะจิติสุติตะปะหาราโทนบุจิสหสตันจารภริบุตรานังสพเวโรจนามากาสเสนตวภริเสนังรักปะตุปาขมุงสมิโยธานิปันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อา,าโปะเทาวาปทวีมมจะเตโชวายุตราขโงวรุณาวรุณาเทวาโสมจะยะสาสหเมตตาเกลนากายิกาอากูทาาทาเ,เทวายะสิโนท้าเตธารากายาสเพนานะตะวานินโยนยทีท่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโ,โมธมานาพิกามงพิกขุนังสมิติงวนางังเวนฑูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรักิตา นักกัตานี้ปุระคิตวาอาคูมันทวลาคาวัสนังวาสะบูเสธโธสโกุปาคาปนิตโตตเสเตทัสทากายาสเพน,นัตตะวันิโหนที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสะสีโนโมธรานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันังอัถาโคสาบูทเทว,วาฉลมามกิเจหาธิวะอริตกาจโรชาจาอุม,มาปุพาณิพาเชโนวันุนาสะธรรมาจาะอาจุตตาจานชากาสุเิยยจิลาอาคู อาคูวาสวรรณีเสนทัฏเสตเตหะรากายาสเพนะนัต่อนิโนอิทงมันโตชุติมันโตวันาบันโตยะสสินโนมวัฒมานาภิกขามุงภิกขุนาสเมตติมวรังสมานามหาสมานามนุษสามนุษสุตมาคิดท้าปุรุจิกาอาคูอาคูมโนปรุจิกาทาคูหาระโยเทวาเยจโรยตวาวเสนปารคามหาปารคาอาคูเทวยะสสินโนท่าเสตเตหะธายกายาสเพนะนัต่อนิโนยิ่งมันโตชุติมันโตวันาบันโตยะสสินโนมุทฒมานาภิกามุงภิกขุนาสเมตติมวานัง สุกากรุมาห์านาอาคูเวฆนัสสาโอทาตะไคหาปามคาอาคูเทวจขนาสทามัตตาหารากชามิสกาจจะยะสสินโนธนังอาคาปชุโนโยทิสาพิวสติทัศเตเตธรากายาสเพนานัตวตนิโนอิทิมันโเชติมตัววันนาวันตัวยะสสินโนโมทมานาพิการมูพิกุนังสเมิติวะนังเขียมิยาตุหิตายามากัตะกาจะยะสสินโนสัมพิทกาลาเมเิธาโจตินามาอาสวานิมานติโนอาคูถาคูปานิมิตาทัศเตเตธรากายาสเพนานัตวตนิโน อีทิมันตัวชุติมันตววันนะวันตยวยศศิโนมวทมานาพิกามูพี่ขุนนางสมิติวันังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวานิโนนามันวเยนะอาคันจุงนี้จัญยติสาสหะโธตาชิมคีลังโอขตินมนาสวังทักเขโมข้าตรังนาคังจันทังวัสิตาสิตังสุภามาปัมนโตปัมนโตจะปุ้อไทยติมัมโตสหัสานังกุมารโรเตสวจะสุปะขาสมิติวันังสาสัพพมโรกานังมหาพรหมาพิธิเทติอุปปันโนชุติมันโตัปิสมากายุสัสิโส ข้าเสถาอิสราอาคูปเจกวาสติอาเจกวาสัตติโนเตสันจำมัตโตอาคาหายตัวปริวาริโตเตจัสเพยพิกันเตสินเทเทเวตภัมมะเกมารเสียนาพิกามิภาสาการถัสสะมันที่ยังเอถะคันถัดทะปันทัทราไเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิตาโกจินังอิติฏฐามหาเสโนการนตเสนกับเปิสยีปานินาตารมาจารสรังกัตตวานาเพระวัง ยถาปสโกโุลเมโคทายันตัวสวิชุกตถาสุโทโธปทาวติสังกุโทโวสยังวเสตันจะสะพังอภินายะวิวัคตวานจะคุม,มาแต่ตัวมัิทีตถาสัพเพเกสานิตเตมายเสยนาภิกันต,ตเตวิชานะถาภิกขวโเตจะอัตตปมัะกรงสุตวะพุทธศา,าสานังวิตาราเขปากามุเนสังโรบิชยุงสเพวิชิสังฆาเมผยติตายสาสิโนัสมุทิสาบูเตหิสาวกาเตชนีสุตาติบทสวดจุไรชัยรับปกอณ์นาโมเมพุทธตเตชะสารตนตยะ ธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธทวานารายะปะรสนารายะปรเมสุราสิทธิปรมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมพีราักากาสมุธทธาปูตุงคังคาจะสปรมชยะประสิทธิปันตุเตชยะชายะธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยะชายาฆะคนละตุลณีัยนิไรใสเสียนาเมรุาราชัปปุนรชีชยะชยะคัมพีรัโสมพีนาเคธน,นาคีปีสาจับบุตกาลี ชายชายทุนิมิตาโรคีชายชายสิงคีสุธาทานมูขาชาชายชายวรุณนมูขาสตราชยชายจจำปาทินาคกุละคันทกชายชายคัจฉคณนตัวรงสุการาผู้ชงศีหาพยคติปาชายาชายวรุณนมูขายาตาชิตาชิตาเสนารีนะชิตาชีระเสนารีปุณสุทธินรดีชายชายะสุขาสุขาชีวีชายชายธรณีตะเลสะทาสุชายา ชายาชยาทรณีสารตินสัทธาชายาชยามังการาดัญญาภวเคชายาชายาวรุณยาเขชยาชยาราคเสสุรภูชเตชาชยาชยาพรหมเณทคณาชายาชายาราชธิดาศาสชายาชยาปัทวิงสพังชายาชยาอรหันตาปเจกพุทธสาวังชายาชายามหิสุรุฮารหรินเทวาชยาชยาพรหมสุรโหชายาชยานาโควิรุณโกวิรุปโขจะนิมาลวิ อินโทจาวนเตยโยจากูเวโรวุนโนปิจะคอคิวายโยจะาปาชุนโหกุมารโรทัตารัตโกอัฐารสะมหาเทวาสิทตาปัสสะอัธโยอิซิโนโสาวกาสภาชัยยะรามุพระวันตุเตชัยยะธมโมจ่สังโคจทะท่าสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสุทธีพุทตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหตุเต,ต,เตชัยยะมังคัง ชยโยปิพุทธศาส์สตริมตโตยังมารัสสะจัปลาปิมโตปราชาโยอุโคเซมโพทิมันเตมุทิตาชายะตถาพรหมคณาไมเอสีโนชยโยปิพุทธศาส์สตริมตโตยังมารัสสะจัปลาปีมโตปราชาโยอุโคเซมโพทิมันเตมุทิตาชายะตถาอินทคณามเหสีโนชายโยปิพุทธศาส์สตริมตโตยังมารัสสะจัปลาปีมโตปราชาโยอุโคเซมโพทิมันเตมุทิตาชายะตถาเทวคณามเหสีโนชายโยปิพุทธศาส์สตริมตโตยังมารัสสะจัปาปิมโตปราชาโยอุโคเซมโพทิมันเตมุทิตาชายะ ตถาสุปันนาขนามหิสิโน,นชโย,ยปีพุทธศาสตสีมตอยังมารสัจจาปีมตุปราชโย,ยอุโคเซมโพลิมันเทโมทิตาชาย,ยัตตานาคขณามหิสิโน,นชโย,ยปีพุทธศาสตสีมตอยังมารสัจจาปีมตุปรชาชโยอุโคเซมโพลิมันเทโมทิตาชยยตตถาสัลภามาคณามหิสิโน,นชัยยังตัวโพธิยามูเอสสกยานาังนันทิพเทนเอวังตวังวิชยโยโหหิเชยสุ ใช้ม <icana>, ังคับีปบราที่ดับาลังเกสีเสปัฏพิโปคลีอภิเซเกสสุทธานาขปัโตมมตติสุนักตังสุมังคังสุปภาตังสุยตังสุขานุสุภุตัวจะสุยทั้งพรหมาริสุภุทขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปทักขมังมโนกรรมังปนิทีเตปทักขีนาปทักขีนานิการตวานะรพันตเทปทักคีเนเตอัทารธาสุขิตาวิรุณหะพุทธศาสนาอโรคาสุขิตาโหตัะสหสเพหิยาติภิ สุนันทุพนโตเยเทวาอสมิงธานีอธิคตาทีขายุกาสตาห์นตุสุขิตาห์นตุสัพพทาระคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสันตุวัสังวัสาวราหะกาโรุคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุชสัพพทากายสุขังจิตาสุขังอารหันตุยะทารหังวดสวดธรรมนิยามสุตัง เอวามีสุตังเอกังสมยังพระควาสาวัตถียังวิหรารติเชตวเนอนากาปินทิกสะอารามีตตระโขพระควาพิขัวมันเตศิพิขโวติพัทันเตติเตพิขูพระตัวปัจจโสสุมพระควาเอตทัทโวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตานางังอนุปาทาวาตถาคตานางังทิตาวาสาตุธรรม,มติตาธรรม,มนิยามตาสพเพสังคาราอนิจจติต,ตังตถาคตัพิสัมพุชจติ อภิสมีติอภิสัมพุชิตตาวะอภิสมตวอาอจิคติเทเสติปัญญเป, ι, ป,เปติปัทเปติวิวารติวิพัชติอุตานิกรติสัพเพสังคารานิจาติอุปาทาวาพิขเวตทาคตานังอนุปาทาวาตาาคาตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัติตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคาราทุขาติตังตทาคตโตพิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตตาวะภิสมตวา อาสิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติุตานีกรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกเวตทาคตานังอนุปาทาวาตทาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะเยตาธรรมะนิยมตาสเพธรรมานตาติตังตตาคาตัวพิสัมพุชตียพิสเมติพิสัมพุชิตวาพิสเมตวาอาสิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติุตานีกรติ สเพธมานาตาติอิธรรมวบัวจ่าพระขวาอัตมานาเทพิขูพ่อตภาสิตังอภินันทุนติหมวดสวดพัทเทกระตะคาถาอติอตติตังนานวัคเมยานปตีคังเคนะคะตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงผระองค์สิ่งที่ยไม่มาถึงญาติตีตามปะหิน,ตา,น,ตา,า,น,นาตังอปันตจนะคะตังสิงเป็นฤกี์ก็ลาไปแล้วสิงเป็นอาคุก็ยังไม่มา อาจ,จุปน,นันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังสังกูป,ปังตังวิทามนุปรูไฮเยผู้ได้เห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงนคอนแคลนเขาควรประคุิการเช่นนั้นไว้อจเชวะกิจ,จะมาตัปังโกชัญญามะลังสูเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตา,มายแม้พรุ่งนี้นหินโนสังคารันเตนะมหาเสนีนามัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชเพิ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารีมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพาเทกรตโตติสันตโออาจิกเตมุนีมุนีผู้สงฆ์ย่อมกก่าวียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นมีเกตขานทางกลางวันกางเปนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมบริสวดธรรมสังเวคณะสังเวะปัจจะเวขณะสเพสังคารานิจาสังขานคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประมท,ท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันทุกันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถ้าที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังช่นเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาไม่ตรพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตัง ิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมีนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมานังเมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงบัตตะความิสังเวทอายังกายอวจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอเปตวินญ,ญาโนขัามภาาวิญญาณชุดโทนขอทิ้งเสียแล้วที่เสสติจานทร์ทัปบปฐวีซึ่งแผ่นดินการิงฆรงอิวะประดุด,ดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนที่ถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจารุสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปา,อาทวะยะธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสัสม,มูสุขโขความเข้าไปสงบรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามัณติจา์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะนิสูตรจาริสเรที่ตายแล้วและมันจะตายแต่เทวห่างมณิษสาม,มีเราก็จะตายนั้นเหมือนกันน้าทีเมเอตสังไสยโยความตายความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจียังกินจีกุศลังกัมมังสัพเพหิพาเตหิกะตังปุญญนวมู่ทันตุสุนันตุพนตวเยเทวาสมิงฐานเนธิขตาทีกายุกาสตาห้นตุสุกิตาห้นตุทุขามุญจันตุมาตาปีตาสุกิตาห้นตุทุขาบุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาห้นตุทุขาบุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาห้นตุทุขาบุญจันตุสัพเพปีซาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุกิตาห้นตุทุขาบุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชายาสุกิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขามุจันตุสเพสามะสามัตตินังสามิชันตุโบสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสตตูอาคันติมายาอิติภะคะวานะโมโพธิสัตตูอาคันติมายาอิติภะคะวานะโมโพธิสตตูอาคันติมายาอิติภะคะวา บทปฏิทานคาถายาเทวตาสติวิหารวบาสินีทูเปเะเรโพธิเรรตหิงตหิงต,ตาตรรมทานินะพนตุปชิตาสติกรเตเทวิหารมันทะเลเทราจมชานวกาจะพิขโบสารามิกาธนาธปฏิปัสสกาคามาจะเทสานิขมาจัสาราสป,ปานาปูตัสสุจิตาพันตุเตชาลาผู้ชายเยปีจานะสัมภวาสังเสทชาตาทาวปาติกานิยานิกังธรรมวรางปฏิยเตสพเพปิทุกสาโกรณตุสังขยงัง ฐาตุจิรังสัต <Relax> ตังธรรมโมธรรมะธนายจับุคลาสังโฆหัวตุสมงโควาทายะจัหิฏายะจะอัมเหรฆาตตูสะทัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิิงสัปตาปุเนยามาธรรมเมอริวเวทิเตปัชนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทวะวัสตุปุธิภาวยาสตานังสมิทธังเนตุเมธะนิงมาตาปิตาจะอัตตระชานินจจังระขันตุระขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชาชาคะขตุสัพพตา วัดเทวตาโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันิทุกขายาปตตาจันพยาโสกปัตตานจันโสกาหัตุตเวปิปานิโนเอตาวาตาจำมหหิสัมปตังปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิิยาทานังขันตุสัทายักีรานาขันตุสัมปทาภาวนาพิรตาหัตุขันตุเทวตาวัดสมังคารคาถาหองหัวัูสภามสมัคารังระขันตุสัพพเทวตาสัพพุตารุปาเวนะสุติพันตุเตหตุัวษครับดสวมังคาราคาถา โหตัวส well, ัพพังสุมังคารังรักขันตัวสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสวัสดีหวนตุเนียนตรังโหตัวสัพพังสุมังคารังรักขันตัวสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสวัสดีหวนตุเนียนตรังโหตัวสัพพังสุมังคารังรักขันตัวสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสวัสดีหวนตุเนีันตรังสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกันนันจยังพระรังอรหันตานันจัดเตชนาละขมาริสุปโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกันนันจยังพระรังอรหันตานันจัดเตชนาละขมาริสุปโส สัพเพพุตราภรปัตตาปัจเจกานันจิยังพระองอรหันตานันจเตชีนะครับบาริีสัพโสสัพเพพุตราภรปัตตาปัจเจกานันจิยังพระองอรหันตานันจเตชีนะครับบาริีสัพโสสัพเพพุตราภรปัตตาปัจเจกานันจิยังพระองอรหันตานันจเตชีนะครับบาริีสัพโสสัพเพพุตราภรปัตตาปัจเจกานันจิยังพระองอรหันตานันจเตชีนะครับบาริีสัพโสสัพเพพุตราภรปัตตาปัจเจกานันจิยังพระองอรหันตานันจเตชีนะครับบาริีสัพโส สัพเพพุทธาภรัพตาปเจกานันเจยังพระังอรหันตานันจติชนะรักขังปณิสปโสสัพเพพุทธาภรัพตาปเจกานันเจยังพระังอรหันตานันจติชนะรักขังปณิสปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดทายาประทุมทนี้ข้าพเจ้าขอนอมกราวที่ถวายเป็นพระกุศแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริ i พระบรมาราชินาภิพุทธพระบรมาราชชนีพันป,ปีหลวงผู้เสด็จส่สวนคารายขออนุนสวงแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยต่างทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สืบมั่นคงเป็นสัม,มาชีพอันชอบธรรมคําว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาทิติมั่งตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้ทัมวลผู้ได้ทัมวลอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทฐพรน้อมสงสารภาพแห่งมงคลไปอยู่วัตถุมงคลพระบิดายอดเฟรตีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวลงถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสี่เ่ได้จัดสร้างขึ้นให้เบี่ยงในพุทธานุภาพเทวนุภาพและนิทานุภาพอนศักดิทธิ์ทำในผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิญ